ครับ สวัสดีเพื่อนชาวไผ่ทุกท่านครับ วันนี้พามาดูไผ่ข้าวหลามเปราะที่เพาะจากเม็ดนะครับ เหง้าป่านะครับ จากเหง้าป่า ไผ่อันนี้เป็นไผ่ที่เพาะจากเม็ดนะครับ อันนี้เอามาใส่ถุงได้ประมาณ 8 เดือนแล้วนะครับ 8 เดือน ถ้ารวมอายุจากเหง้าก็ 4 ปีนะครับ อันนี้เป็นไผ่ที่ใช้เผาข้าวหลาม ไผ่สารพัดประโยชน์นะครับ ลำสวยนะครับ ถ้าใช้เผาข้าวหลามก็ใช้ทุบนะครับ ไม่ต้องใช้ปอกนะครับ อันนี้มีประมาณ 4 ถึง 5,000 ถุง ท่านใดต้องการนะครับ โทรถามมาได้ที่ 0867343078 0881565919 นะครับ อยู่ที่ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านย่าน้องไผ่นะครับ ปักหมุดมาก็ได้นะครับ ร้านย่าน้องไผ่ <coughs> ถ้าท่านส่ง ถ้าบ้านอยู่ไกลนะครับ ส่งฟรีระยะทาง 300 โลนะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าใช้จำนวนเยอะนะครับ จำนวนเป็นพันถุงขึ้นไปนะครับ เรื่องราคาตกลงกันได้ครับ ครับ รับชมกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ